อยากให้มะละกอต้นเตี้ย และผลดกแบบนี้ ไม่ต้องซื้อสารอาหาร ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ใช้แค่วัสดุเหลือใช้ภายในบ้าน เพียงแค่2อย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยมาแชร์เคล็ดลับทำให้มะละกอ ผลดก ต้นเตี้ย ด้วยวิธีการเร่งให้มะละกอติดดอกออกผลเร็วๆ เพื่อให้เขาส่งสารอาหารมาเร่งดอกเร่งผล ลำต้นจะได้ไม่ยืดสูง จะหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ยุ่งยาก แม่อ้อยใช้ เปลือกไข่ และขี้เถ้า เปลือกไข่อุดมไปด้วยแคลเซียม เป็นสารอาหารที่ต้นไม้ต้องการมากที่สุด นำเปลือกไข่ที่ผ่านการตากแดด หรือผ่านความร้อนแล้ว มาบดหรือตำให้ละเอียด ส่วนขี้เถ้าเกิดจากการเผาไหม้ของไม้หรือถ่าน จนกลายเป็นผงสีเทาๆแบบนี้ ในขี้เถ้ามีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการอย่างสูง ช่วยปรับสภาพดินให้มีความสมดุล ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ติดดอกออกผลเร็ว นอกจากนี้ยังมีสารซิลิก้า ช่วยทำให้พืชแข็งแรง นำขี้เถ้ามาคลุกเคล้ากับเปลือกไข่ตำละเอียด อัตราส่วน 1 ต่อ 1 กะประมาณเอาเลยนะคะ คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้ว นำไปโรยรอบๆโคนต้น ต้นละ2กำมือ ทำอย่างนี้ 2 สัปดาห์ต่อครั้ง จากนั้นรดน้ำตาม เพียงแค่นี้ก็จะทำให้มะละกอต้นเตี้ยและผลดกแบบนี้ จะหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องใช้ไม้สอย ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ